สวัสดีค่ะ เคสนี้เราจะมาดัดผมซ้ำเชื้อนะคะ ลูกค้ามีช่อไฮไลท์กระจายอยู่ทั่วศีรษะ แล้วก็มีปลายผมที่แห้ง เราพาลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเปิดเกล็ดผม2รอบ แล้วก็รองพื้นด้วยเซรั่มเคราติน ให้ทั่วทั้งศีรษะนะคะ เน้นตรงที่มีช่อไฮไลท์ แล้วก็ตรงปลายนะคะ ก่อนที่เราจะทำการม้วน เราก็ ฉีด ใช้ น้ำยาเชื่อมแกนผสมน้ำ ครึ่งต่อครึ่งนะคะ เพื่อที่จะพรมลงบนเส้นผมที่เราได้ลงเซรั่มเคราตินรองพื้นไว้แล้ว ค่ะ เพราะว่าผมมันจะแห้งเวลาเราม้วน เราก็มีเชื่อมแกนไว้คอยฉีด เราไม่ใช้น้ำเพียวๆนะคะ เราจะใช้น้ำยาเชื่อมแกนผสมน้ำ ฉีดแล้วก็ทำการม้วน เราจะ ไม่หยอดน้ำยาดัดลงไปนะคะ เคสนี้ แล้วแต่กรณีเนาะ เพราะว่าแต่ละเคส บางคนก็มาด้วยผมแข็งแรงก็สามารถดัดได้แบบสบายๆ แต่เคสนี้เป็นเคสที่ว่าผม แห้งแล้วเป็นเคสที่ดัดอยู่ มีเชื้อดัดอยู่แล้ว หลังจากที่เราม้วนผม ทั่วทั้งศีรษะนะคะ เราก็ ใช้น้ำยาสูตรซ้ำเชื้อ หยอดให้ทั่วทุกแกน แล้วก็ทิ้งไว้ 20 นาที ทุกๆหลังจาก 20 นาที ถ้ายังไม่ได้เช็คผมแล้ว ยังไม่ได้ลอนที่เราต้องการ เราก็ทิ้งต่อไปอีก 10 นาที ค่ะ ก็พยายามคอยหมั่นเช็ค ทุกๆ 15 นาทีก็ได้ค่ะ ว่าผมเป็น สภาพแบบไหนไปถึงไหน ลอนไปถึงไหนแล้ว ถ้าเราได้ลอนที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็สามารถ ใช้น้ำยาโกกผมได้เลย ใช้น้ำยา ตัวที่2นะคะ ลงให้ทั่วทั้งศีรษะ แล้วก็ทิ้ง พักน้ำยาไว้ 25 นาที หลังจาก เราทิ้งน้ำยาโกรกไว้แล้ว ค่ะ แล้วก็แกะเอาลอนออก ระหว่างเราแกะเราก็ยังสามารถใช้ น้ำยาเชื่อมแกนที่เราใส่กระบอกสเปรย์ไว้อะค่ะ ฉีดพรมเพิ่มลงไปได้อีก เพื่อให้ผม ได้รับการปกป้อง แล้วเส้นผมก็จะมี การเชื่อมกันไม่เปราะขาดง่ายนะคะ เป็นการยังคงสภาพความแข็งแรงในเส้นผม หลังจากที่เราแกะช่อผม เรียบร้อยแล้ว ก็พาลูกค้า ไปสระ ไปล้างน้ำสะอาดนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ นวดด้วย ครีมนวด เชื่อมแกน หรือใครจะมีผลิตภัณฑ์ที่เข้มข้นมากกว่านั้นก็สามารถ ใส่ไป ผสมไปได้นะคะ แล้วก็หมักไว้ 5 นาที เซตผมของเราก็ใช้ มูส สูตรอ่อนโยนนะคะ ไม่แข็งมาก ผสมกับ เซรั่มเคราติน 2 drop นะคะ ไม่ต้องใส่มาก แล้วก็นวดไปที่ปลายผม ขยำไปที่ปลายผม เคสนี้เป็นเคสดัดเย็นนะคะ เราก็ พยายามดูแลเส้นผมไม่ให้ยุ่ยไม่ให้ขาด ให้คงสภาพความแข็งแรงและได้ลอนนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการ ใช้วิธีการส่องลอนนะคะ เราเซตด้วยการส่องลอนเพื่อกระชับลอนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ลูกค้า ทำตามที่เราแนะนำจะมีเป็น หลังจากสระผมเรียบร้อยแล้ว เช็ดหมาดๆก็ใช้ มูสหรือครีมจับลอนผมผสมกับเซรั่มเคราตินค่ะ ผสมเข้าด้วยกันแล้วก็ จับที่ลอนผม แล้วปล่อยให้ผมแห้งตามธรรมชาติ ซึ่งจะได้ลอนแล้วก็ได้ดูแลเส้นผมไปในตัวนะคะ ถ้าเราผสม ทั้ง น้ำมันจับลอนแล้วก็เซรั่มบำรุง ค่ะ
น้ำหนึ่งร้อนเกมความโปร่งใส พูดถึงประการนี้นะคะบอกว่า พอเป็น heat stroke เนี่ยจะต้องอยู่กลางแดดร้อนเป็นเวลา1 โมง